ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลประกาศ 22 แข้งลุยแชมเปี้ยนลีกไร้ชื่อเคียซ่าลิเวอร์พูลแชมเปี้ยนลีกส่งรายชื่อทีมชุดทำศึกแชมเปี้ยนลีกให้กับสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยซีซั่นที่ผ่านมาทีมของอาร์เนอร์ สล็อตตกรอบ 16 ทีม ขณะที่ซีซั่นนี้พวกเขาจะลงเล่นเกมแรกในบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดวันพุธที่ 17 กันยายนนอกจากทีมตรามีแล้วหงแดงจะต้องลงเล่นรอบลีกเฟสบูกับเรอัลมาดริด PSV ไฮโอเฟนและคาราบักในบ้านเช่นกัน รวมทั้งแมตช์เยือนกาลาตาสรายไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตอินเตอร์มิลานและมาร์เซย์กระทั่งล่าสุดทีมจากแอนฟิลด์ส่งชื่อ 22 นักเตะชุดทำศึกบิ๊กเอียให้กับยูฟ่าแล้ว โดยไม่มีเคียซ่าอยู่ในโผแม้ปีกอิตาเลียนซึ่งเดิมทีถูกระบุว่าจะโดนลอยแพออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ได้รับใช้หงแดงต่อไปหลังจากทีมขายนักเตะดาวรุ่งรายอื่นทิ้งไปมากรวมทั้งดิโอโก้ โชต้าเสียชีวิตด้วย อย่างไรก็ดีนอกจากจะไม่มีชื่อติดทีมชาติอิตาลีในงวดล่าสุดนี้อดีตสตาร์ทีมยูเวนตุสจะไม่ได้เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกให้กับเรดแมชชีนเช่นกันและจะต้องรอลุ้นในตลาดรอบหน้าเดือนมกราคมซึ่งทุกสโมสรสามารถปรับเปลี่ยนรายชื่อได้อีกรอบรายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลชุดฟาดแข้งถ้วยแชมเปี้ยนลีกผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์จอร์จี้มาบรัชวิลลี่เฟดดี้วูดแมนกองหลังเฟอร์กิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้โจโกเมสโจวานี่เลโอนีคอนเนอร์แบรดลีย์มิลอสเคอร์เคสแอนดูโรบสันเจเรมี่ฟริมบงกองกลางอเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์โดมินิกโซโบสไลไรอันกราเฟนแบกเคอร์ติสโจนวาตรุเอนโดฟอรินเวียสกองหน้าอเล็กซานเดอร์อีซักโมซาลาโคดี้กักโปอูโกเอกิติเกริโอเอ็นกูโมฮา ริสบีเทเอนโยนีเจเดนแดนส์ โมซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์รับยังโชว์ฟอร์มไม่เปรี้ยงในซีซั่นนี้เพราะยังหาจังหวะเล่นไม่เข้ากับอูโกเอกิติเกกองหน้าตัวใหม่ของลิเวอร์พูลหลังแนวรุกหงแดงมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากสโมสรเสริมทัพเป็นว่าเล่นซาลาห์เผยว่าส่งผลให้ฟอร์มของเขา drop ลงไปเนื่องจากยังเล่นได้ไม่เข้าขากับเอกิติเกซึ่งสร้างชื่อสอยตะข่ายให้หงแดงได้ตลอด 3 เกมแรกถึงตอนนี้ผมยังไม่เข้าขากับเพื่อนใหม่ตอนที่มีดาร์วิน นูนเญซหรือหลุยส์ ดิอาซในแดนหน้าพวกเขาเคยเล่นเป็นกองหน้าร่วมกับผมรวมถึงดิโก้โชต้าด้วยผมรู้ว่าจะเล่นกับดิโก้หรือดาร์วินยังไงผมรู้ว่าจะหาพวกเขาได้ที่ไหนผมรู้เกมของพวกเขาเป็นอย่างดีแต่กับอูโก้เขายังใหม่กับเรากองหน้าทีมชาติอียิปต์ซึ่งมีฟอร์มที่เงียบตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นแล้วเอ่ยเมื่อ 3 กันยายนบางครั้งผมต้องการบอลกับตัวบางครั้งเราจำเป็นต้องวิ่งไปหาพื้นที่เราพยายามทำในการซ้อมหรือดูวิดีโอผู้จัดการทีมแสดงให้เราเห็นดังนั้นผมจะจัดการได้ในไม่ช้าเพราะมันจะช่วยให้เกมของผมดีขึ้นเช่นกัน โซโบสไลซัดฟรีคิกงามคว้าแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกวีค 3โดมินิกโซโบสไลกองกลางสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 ของฤดูกาล 2025-2026 จากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ 3 กันยายน ดาวเตะทีมชาติฮังการีที่ช่วงออกสตาร์ทซีซั่นต้องถอยลงมาเป็นแบ็คขวาจำเป็น ได้คะแนนโหวตถึง 37% หลังเป็นคนทำประตูชัยด้วยการยิงฟรีคิกสุดงามให้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนชนะอาร์เซนอล 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา ขณะที่ชูเอาเปโดรกองหน้าเชลซีตามมาเป็นอันดับ 2 ที่คะแนนโหวต 18% ด้านแจ็คกรีลิชปีกเอเวอร์ตันได้ที่ 3 16% และไบรอันเอเบโมกองหน้าแมนเต็ดได้อันดับ 4 13% นักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 Match Week 1 ริชาริซอน สเปอร์ Match Week 2 ชอปาลินยา สเปอร์ Match Week 3 โดมินิกโซโบสไลลิเวอร์พูล เบนบอสแซกรายงานว่ามิลอส เคอร์เคสยืนยันลูกยิงฟรีคิกสุดสวยของโดมินิกโซโบสไลในเกมช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอล 1-0 นั้น นั่นแหละคือลูกซ้อมของเขาเลย ผมอยู่กับโซโบสไลตลอดในทีมชาติฮังการี และผมเองก็มักที่จะเห็นอะไรแบบนั้นอยู่เสมอๆ เขาฝึกซ้อมการยิงฟรีคิกแบบนี้ตลอดเวลา เพราะผมรู้จักเขามาตั้งแต่ที่ผมเข้าร่วมทีมชาติแล้ว และเราทั้งคู่ก็มีความสนิทสนมกันอย่างมาก เขาเหมือนเป็นพี่ชายของผมอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เทคนิคการยิงของเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ดีที่สุด หากไม่ได้ดีที่สุดในโลกก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย เมอร์สันเปลี่ยนใจยกลิเวอร์พูลโอกาสซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกเหนืออาร์เซนอล พอเมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลเปลี่ยนใจยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีสิทธิ์จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 มากสุดแล้ว หลังจากที่ก่อนเปิดซีซั่นมองว่าปืนใหญ่จะได้กลับมาชูถ้วยเป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปีลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่คว้าชัย 3 นัดติดในซีซั่นใหม่ โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดรังแอนฟิลด์เฉือนชนะอาร์เซนอล 1-0 แถมในวันปิดตลาดเมื่อวันจันทร์ที่ 1 กันยายนที่ผ่านมายังคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนมาเสริมทัพอีก เมอร์สันแสดงความเห็นผ่านสกายสปอร์ตหลังโดนถามลิเวอร์พูลสมควรเป็นทีมเต็งคว้าแชมป์หรือยังว่าใช่ผมคิดแบบนั้นหลังเห็นพวกเขาเอาชนะอาร์เซนอลนอกจากนั้นหลังจากที่พวกเขาได้อีซักผมก็ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วย ผมเคยคิดว่าอาร์เซนอลจะได้เปรียบตอนที่บุกไปเอาชนะแมนยูแล้วจู่ๆลิเวอร์พูลก็ไปชนะนิวคาสเซิลและพวกเขาก็ชนะอาร์เซนอลสำหรับผมแล้วลิเวอร์พูลยังไม่ออกจากเกียร์ 2 เลยและพวกเขาก็ยังเล่นได้ไม่ดีนักด้วยขณะที่แกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ฤดูกาลนี้ผมยังคงให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ผมจะไม่เปลี่ยนใจหลังเห็นพวกเขาแพ้ลิเวอร์พูลผมไม่เปลี่ยนใจแน่นอนเนวิลทิ้งท้ายสกายสปอร์ตรายงานว่าย้อนกลับไปในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอลได้ 1-0 ที่ผ่านมาหลังจบเกมนี้รอยคีนอดีตกัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพูดถึงทีมหงแดงคู่อดีตตลอดกาลของเขาได้น่าสนใจอย่างมากที่ว่า อย่างที่คุณเห็นก่อนหน้านี้ 2 เกมที่ผ่านมาพวกเขามีปัญหาเรื่องเกมรับอย่างมาก และเราก็พูดถึงปัญหาของลิเวอร์พูลและปัญหาที่พวกเขาเผชิญในช่วงไม่กี่เกมหลังสุด เกี่ยวกับการเสียประตูและโอกาส แต่คุณก็ยังต้องการเอาชนะพวกเขาให้ได้แม้ว่าพวกเขาจะมีปัญหาให้เห็น แต่ทีมที่พวกเขาเจอมาด้วย 3 เกมที่ผ่านมา 2 ทีมนั้นแข็งแกร่งอย่างมาก แม้พวกเขามีปัญหาก็จริง แต่คุณก็ต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้ด้วยสิทีมนี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปีที่แล้ว และสัญญาณของทีมที่ยอดเยี่ยมก็คือ การชนะเกมการแข่งขันทั้งที่พวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่แชมเปี้ยนเขามีกันเขาทำกัน และตอนนี้แม้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มฤดูกาลและพวกเขาจะพัฒนาขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน และนั่นแหละคือความน่ากลัวของพวกเขาที่จะสามารถพัฒนาไปได้อีก ซาลาห์เตือนริโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งลิเวอร์พูลอย่าเหลิงคำชมสื่อโซเชียลโมซาลาห์ดาวยิงทีมลิเวอร์พูลออกโรงสะกิดริโอเอ็นกูโมฮาสตาร์ดาวรุ่งอย่าไปหลงคำป้อยอจากสื่อโซเชียลซึ่งล้วนจอมปลอมอันอาจทำให้เจ้าหนูวัย 17 ปีประสบกับปัญหา เอ็นกูโมฮาเด็กในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลสร้างชื่อได้อย่างโดดเด่นในเกมปรีซีซั่นแถมประกาศศักดากับทีมชุดใหญ่ได้ทันควันด้วยการสอยตะข่ายในช่วงทดเวลาพาทีมบุกไปสยบนิวคาสเซิล 3-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกนอกจากจะประเดิมสนามได้อย่างสวยหรูแล้วเอ็นกูโมฮายังได้รับการจารึกชื่อว่าเป็นนักเตะหงแดงอายุน้อยที่สุดเช่นกันที่พังประตูกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรได้ด้วยศักยภาพของฝีเท้าที่เกินอายุจึงทำให้เชื่อกันว่าเอ็นกูโมฮาจะพังอาจเป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ได้ไม่ยากหากแต่ซาลาห์ได้ให้คำแนะนำกับดาวรุ่งพุ่งแรงว่าอย่าไปหลงคำเชิมเชยจากสื่อโซเชียลที่ล้วนจอมปลอมหากไม่อยากให้อาชีพพ่อค้าแข้งจบลงในเวลาที่รวดเร็วเขายังอายุน้อยผมบอกกับเขาหลังเกมกับนิวคาสเซิลว่าอย่าไปสนใจสื่อโซเชียลซาลาห์กล่าวเมื่อ 3 กันยายนโอเคคุณสามารถแฮปปี้กับประตูร่วมกับครอบครัวของคุณและเพื่อนของคุณได้ดื่มด่ำกับโมเมนต์นั้นให้สุดเหวี่ยงเพราะมันเป็นโมเมนต์แรกในเกมฟุตบอลของคุณแต่อย่าไปใส่ใจกับสื่อโซเชียลและคำสรรเสริญจากภายนอกเพราะมันล้วนจอมปลอมทั้งนั้นอนาคตยังรอเขาอยู่แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรับมือกับสถานการณ์ยังไงสำหรับผมเองผมทำงานหนักและเจียมเนื้อเจียมตัวเพราะเขายังหนุ่มผมบอกกับเขาว่านักเตะบางคนพุ่งถึงจุดสูงสุดเร็วเกินไปและพวกเขากระเสือกกระสนหลังจากนั้นผมอวยพรให้เขาเจอกับสิ่งที่ดีที่สุดเขาเป็นกลุ่มนักเตะของลิเวอร์พูลและเราจะพยายามคุยกับเขาผู้จัดการทีมคุยกับเขาเช่นกันดังนั้นเขาจำเป็นต้องถ่อมตัวและทำงานต่อไปก่อนที่เราจะได้เห็นกัน บังโมเตือนแฟนแอคเคาหงเคารพแข้งที่ย้ายออกโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกโรงเตือนแฟนแอคเคาสามารถยินดีกับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เข้าสู่ลิเวอร์พูลได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องหมิ่นอดีตแข้งที่ย้ายออกไป Anfield Edition Account ที่คอยโพสต์สิ่งต่างๆเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนั้นมีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คนบนทวิตเตอร์และเมื่อวันอังคารพวกเขาก็โพสต์ชื่นชมให้กับการเสริมทัพของทีมในซัมเมอร์นี้กระนั้นโพสต์ของเขาไม่ถูกใจซาลาห์หลังโพสต์ข้อความว่า ลองบอกการอัปเกรดที่ดีกว่านี้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลมาสิ และนำอเล็กซานเดอร์ อิซักกับฟลอเรนเวียสไปเปรียบเทียบกับหลุยส์ ดิอาซและดาร์วิน นูนเญซซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลทุ่มเงินก้อนโตไปกับการเซ็นอเล็กซานเดอร์ อิซัก 125 ล้านปอนด์และฟลอเรนเวียส 116 ล้านปอนด์โดยที่ขายดิอาซออกไปในราคา 65.5 ล้านปอนด์และนูนเญซอีก 53 ล้านปอนด์ซาลาห์เลย quote โพสต์ดังกล่าวพร้อมกับข้อความว่าเอาเป็นว่าเราฉลองการเซ็นสัญญาอันยอดเยี่ยมโดยไม่ดูหมิ่นคนที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกดีกว่าไหมคอมเมนต์ของแข้งชาวอียิปต์ได้รับเสียงสนับสนุนจากเดอะค็อปมากมาย โดยหลายคนชี้ถึงสิ่งที่ดิอาซและนูนเญซช่วยทีมจนคว้าแชมป์ในฤดูกาลที่แล้วแอนฟิลด์ Edition ก็ได้ตอบกลับข้อความของซาลาห์โดยบอกว่าแม้เราตระหนักถึงสิ่งที่โมซาลาห์พูด แต่เราไม่ได้ตั้งใจดูหมิ่น เป็นเพียงแค่การเน้นให้เห็นถึงการซื้อขายอันสุดยอดในซัมเมอร์นี้ แต่เราต้องขอโทษซาลาห์ด้วย ถึงอย่างนั้นพวกเขายังกล่าวเพิ่มว่าในความเห็นของเราแล้วมันถูกมากกว่าผิดนะ ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงคำพูดของซาลาห์ที่เคยบอกว่าย้ายออกมากกว่าอยู่ต่อ ระหว่างการเจรจาสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วดิอาซทำไป 13 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จากการลงเล่นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่นูนเญซทำไป 5 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ